สวัสดีครับวันนี้ครูตั๋วจะมาสอนลักษณะการดีดเกี่ยวนะครับแล้วก็ตบเนาะลักษณะเป็นแบบนี้นะครับ นะครับ นะครับอ่าลักษณะการดีดเกี่ยวตบอย่างนี้นะครับมีวิธีการง่ายๆนะครับโดยการลักษณะการนับจังหวะอย่างนี้นะครับแรกๆเราต้องนับจังหวะก่อนเนาะจังหวะที่หนึ่งดีดดีดลงไปครับ นับหนึ่งต่อไปจังหวะที่สองนับและครับ แล้วก็จังหวะที่สาม ตบแล้วก็จังหวะที่สี่เกี่ยวครับอ่าดีดเกี่ยวตบเกี่ยวนะครับมีสี่จังหวะนะครับ อ่านับใหม่นะครับหนึ่งและสองและนะครับแค่นี้นะครับหนึ่งและสองและหนึ่งและสองและนะครับ หรือว่าเราจะนับเลยไปเลยก็ได้ครับหนึ่งและสองและสามและสี่และหนึ่งและสองและสามและสี่และ แบบนี้ก็ได้นะครับทีนี้เราจะเอา pattern คอร์ดมามาใส่นะครับก็คือ pattern แรกก็คือคอร์ด C นะครับคอร์ด C ลักษณะเป็นแบบนี้ครับ root จะอยู่สายที่ห้านะครับเวลาเราเกี่ยว อ่าเวลาเราดีดนะครับดีดเกี่ยวตบเกี่ยวนะครับต่อไปคอร์ดที่สองคือคอร์ด A minor อย่างนี้นะครับ เราจะดีดสายที่ห้าเหมือนเดิมครับ แล้วก็เกี่ยว ตบแล้วก็เกี่ยว นะครับต่อไป D minor ครับเราดีดสายที่สี่ครับ ดีดเกี่ยวครับ ตบครับแล้วก็เกี่ยว และสุดท้ายคอร์ด G ครับเราดีดสายที่หกครับดีดเกี่ยวตบแล้วก็เกี่ยว นะครับอ่าลองฝึกไปพร้อมๆกันครับ one two three ไป ดีดเกี่ยวตบเกี่ยวดีดเกี่ยวตบเกี่ยวเปลี่ยนคอร์ด เปลี่ยนคอร์ด D minor นะครับอ่าเพื่อความคล่องตัวนะครับเราอาจจะเล่นเร็วกว่านี้หรือช้ากว่านี้ก็ได้แต่ว่าให้เล่นติดกันนะครับ แต่จะเล่นอีกเช่นเคยครับคอร์ด C ครับ A minor D minor G C A minor D minor G C นะครับทีนี้เทคนิคนะครับอีกอย่างหนึ่งที่ทุกคนควรรู้จักก็คือเวลาการ ตบนะครับให้ตบสายที่หกหรือสายที่ห้านะครับเคาะลงไปอย่างนี้นะครับ ใครที่ตบยังไม่ดังนะครับเวลาเคาะก็คือตีไปบนสายนะครับ นะครับตีลงไป อ่าตีลงไปอย่างนี้ลักษณะการเล่นเห็นไหมครับอ่า ให้มันดังลักษณะอย่างนี้นะครับ อ่าเวลาเล่นนะครับอาจจะบามือมาใกล้ๆกับเฟดตรงนี้นิดนึงครับอ่านนะอ่าลักษณะเป็นอย่างนี้นะครับอันทีนี้ เราก็อาจถ้ายังไม่ได้นะครับบางคนอาจจะเล่น หรือว่าตรงนี้ยังไม่ดังครับยังไม่พอใจจุดดังเราอาจจะเล่นทีละคอร์ดก็ได้เช่นครูตั๋วฝึกทีละคอร์ดนะครับเอาคอร์ด C มาก่อน ฝึกคอร์ด C ก่อนนะครับ อ่า ไปเรื่อยๆนะครับหนึ่งและสองและสามและสี่และหนึ่งและสองและสามและสี่และคอร์ดเดียวนะครับคอร์ด C คอร์ดเดียว ต่อไปนะครับอาจจะเปลี่ยนคอร์ดเป็นคอร์ด A minor นะครับ อ่าไปทีละคอร์ดนะครับ ต่อไปคอร์ด D minor ครับ ไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าเราจะดีดได้นะครับ ต่อไปคอร์ด G ครับ ต่อไปก็ลงคอร์ด C ครับ นะครับอ่าพอได้คอร์ดแล้วนะครับเราก็เอามาประกอบกันนะครับเล่นทางนี้เป็น C นะครับแล้วก็ A minor แล้วก็ D minor แล้วก็ G อ่าลักษณะจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับอ่าเริ่มต้นจากคอร์ด C ก่อนนะครับอ่าตัวเอียงให้ดูชัดๆกับ C A minor D minor G C A minor D minor G แล้วก็ลงคอร์ด C นะครับอ่ารูปแบบลักษณะแบบนี้เลยนะครับก็ลองไปฝึกดูนะครับคลิปนี้ไม่ได้ยากคอร์ดนี้ก็ไม่ได้ยากเหมือนกันนะครับขอให้ตั้งใจฝึกแล้วก็เล่นช้าๆก่อนนะครับเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้า อี พี หน้าสวัสดีครับ วันนี้จะมาสอนดีดเกี่ยวตบนะครับในทางคอร์ด D major นะครับคอร์ดนี้เนาะ ต่อไปนะครับ pattern ต่อไปคอร์ด B minor ครับ ต่อไปนะครับคอร์ด G นะครับ ต่อไปคอร์ด A นะครับ นะครับอ่าไหนลองดูนะครับ D ครับ นะครับอ่าต่อกันเลย B minor G A D B minor G A แล้วก็ลง D นะครับอ่าทีนี้พอเราได้ทางคอร์ดนะครับลักษณะการเล่นคอร์ดแล้วก็ โครงสร้างแล้วนะครับกดคอร์ดได้แล้วนะครับทีนี้ครูตัวอยากให้เน้นนิดนึงก็คือหลักการเล่นก็คือเราพยายามเล่นให้คอร์ดให้ชัดนะครับโดยเฉพาะคอร์ด B minor เนาะ อ่ามันจะมี root อยู่ตรงนี้นะครับมันเป็นคอร์ดทาบเนาะ แล้วก็ G นะครับมันมี root อยู่สายหกนะครับ แล้วก็ A มี root อยู่สายหกนะครับ หรือใครจะเล่น G อย่างนี้ก็ได้ครับ แล้วลง A แล้วก็ลง D ตรงนี้ นะครับอ่าลองเล่นใหม่อีกรอบนะครับ D ครับ B minor G A D B minor G A D B minor G A แล้วก็ลง D นะครับอ่ามันจะมีกรณีหนึ่งที่คอร์ดยังไม่ชัดนะครับเช่นคอร์ด B เนี่ยแหละครูตัวอยากอยากให้ฝึกนะครับคอร์ด B กลับไปคอร์ด G นะครับ อ่ามือใหม่อาจจะเล่นยังไม่ชัดนะครับอาจจะเล่น B กับ G ถอยไปถอยกลับ ช้าๆ G ลงมา B G B G B นะครับต่อไปนะครับคอร์ดที่ยังไม่คล่องเช่นคอร์ด G มา A นะครับเราจะเอาอย่างนี้เนาะ บางคนอาจจะเปลี่ยนคอร์ดไม่ทันนะครับ A G A G A ลง D นะครับ อ่า <coughs> ก็จะประมาณนี้ครับสมมุติถ้าใครนะครับเล่น smooth ดีแล้วนะครับลองเปลี่ยน position ตำแหน่งเล่นนะครับโดยเล่น D อย่างนี้ก็ได้ครับ D minor ตรงนี้ G เล่นเป็นทาบหมดเลยนะครับ A เล่น D B minor G แล้วก็ A แล้วสุดท้ายลงคอร์ด D ครับ ลักษณะอย่างนี้ก็ได้นะครับไม่ผิดนะครับไม่มีกฎตายตัวเนาะ อ่า สำหรับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวครูตั๋วขอพักไว้เท่านี้นะครับเดี๋ยวเรามาเจอกันคลิปหน้า อี พี หน้ากับทางเดินคอร์ดหน้าวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้ครูตั๋วจะมาสอนลักษณะการดีดเกี่ยวตบนะครับ หรือว่าดีดตบนั่นเอง อย่างนี้นะครับโดยจะใช้ทางคอร์ด A ครับ F sharp minor ครับ D ครับ E ครับ นะครับต่อกันนะครับ A อาจจะแช่ไว้สองรอบ F sharp minor D E A F sharp minor D E แล้วก็ลง A นะครับเวลาเราเล่นนะครับเราก็สังเกตตัวเองด้วยนะนะครับเช่นคอร์ด A มันยังไม่คล่องนะครับหรือว่าดีดไม่เคลียร์ เนี่ยซาวแบบเนี้ย หรือว่าเรากดคอร์ด A ยังไม่ได้อย่างเงี้ย อ่าเราก็เคลียร์นิดนึงแล้วก็ลองดู